สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาภาษาไทยกับครูโรสกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการเรียนการอ่านเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่เป็นเรื่องที่สองแล้ว การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ เป็นทำนองเสนาะนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าบทร้อยกรองคืออะไรบทร้อยกรองนะคะ คือคำประพันธ์หรือถ้อยคำที่เรียบเรียง อย่างมีระเบียบถูกต้องตามข้อกำหนดของการแต่งคำประพันธ์ชนิดนั้นๆ คำประพันธ์ประเภทบทร้อยกรองมีหลากหลาย เช่น กลอน กาพย์ โคลง อ่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ อ่านได้สองวิธีดังนี้หนึ่งนะคะ อ่านเสียงปกติ คือ อ่านออกเสียงเหมือนกันอ่านบทร้อยแก้ว แต่มีการแบ่งจังหวะตามประเภทของบทร้อยกรองซึ่งแตกต่างกัน ข้อที่สอง อ่านเป็นทำนองเสนาะ คือมีเสียงสูงต่ำ หนักเบา สั้นยาว เอื้อนเสียงหรือเน้นสัมผัสให้ชัดเจน ไพเราะ แสดงอารมณ์ตามเนื้อหาของบทร้อยกรองนะคะเรามาดูหลักของการอ่านบทร้อยกรองกันนะคะ หลักของการอ่านบทอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ อยู่ที่หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ มีอยู่ด้วยกันอยู่ห้าวิธีนะคะ ห้าหลักของเรานั่นเอง หนึ่งนะคะ อ่านออกเสียงคำให้ชัดเจนและถูกต้องตามอักขระวิธี สอง อ่านให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองนั้นสาม อ่านให้ถูกท่วงทำนองของบทร้อยกรองแต่ละชนิด สี่ ทำนองการอ่านทำนองเสนาะต้องรู้จักทอดจังหวะเอื้อนเสียงหรือหลบเสียง มีเสียงสูงต่ำตามลักษณะของบทร้อยกรองแต่ละชนิด ห้า อ่านด้วยน้ำเสียงชัดเจนนุ่มนวลน่าฟัง เสียงไม่ค่อยหรือดังเกินไป หกอ่านออกเสียงสื่ออารมณ์ไปตามเนื้อเรื่อง เช่น บทร้อยกรองนั้นมีความร่าเริง เราก็ต้องอ่านออกเสียงที่มันร่าเริงแจ่มใส หรือว่าบทคำประพันธ์นั้นเป็นที่เศร้า เราก็ต้องออกเสียงที่มันมีทำนองการเศร้าหน่อยนะคะ หรือว่าโกรธนั่นเองนะ อ่า ต่อไปนะคะจะเป็นพวกบทร้อยกรองที่ยกตัวอย่างมานะคะ ก็จะมีของกลอนสี่ กลอนสุภาพ กลอนบทละคร แล้วก็โคลงสี่สุภาพนะคะ กลอนสี่นะคะ ใช้จังหวะการอ่านแบ่งออกเป็นสองสองเหมือนกันทุกวรรคนะคะ สังเกตดังตัวอย่างต่อไปนี้ เด็กเอ๋ยเด็กไทย ตั้งใจศึกษา เติบใหญ่ภายหน้า วิชาเลี้ยงตน แสงแห่งปัญญา มีค่ามากล้น ส่องทางให้คน พ้นความลำเค็ญนะคะ นี่คือหลักการอ่านกลอนสี่นะคะ ต่อไปนะคะกลอนสุภาพ ในการอ่ะใช้จังหวะการอ่านนะคะ แบ่งเป็น สาม สอง สาม หรือว่า สาม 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 ขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรคนะคะ ให้นักเรียนสังเกตตัวอย่างต่อไปนี้เลย ยิ่งศิษย์เรียนจำเริญเกิดครูครูรู้ ยิ่งเชิดชูความดีที่อยากเห็น ยิ่งศิษย์เก่งก้าวหน้ากว่าครูเป็น ยิ่งบำเพ็ญเพียรรักษาหน้าที่ตน ยามร่ำรวยเงินทองครองตำแหน่ง ไม่กลั่นแกล้งคนดีมีเหตุผล ยามยากไร้ไม่คดโกงทำคงทน อย่าให้คนเขาหยามว่าศิษย์ใคร นี่คือตัวอย่างของกลอนสุภาพนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นกลอนบทละครนะคะ ลักษณะการบังคับของกลอนบทละครนะคะ วรรคหนึ่ง วรรคหนึ่งนะคะกำหนด หกถึงเก้า คำ จังหวะการอ่านกันนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรคนั่นเอง ท่านวรรคนั้นนะคะมีหกคำให้อ่านอย่างละ สอง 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 รวมกันแล้วได้หกนะคะ ถ้ามีอยู่เจ็ดคำให้ใช้จังหวะการอ่าน สอง สอง สาม หรือว่า สาม สอง สอง ก็ได้นะคะ ถ้าวรรคไหนที่มันมีแปดคำให้นักเรียนแบ่งวรรคในการอ่านนะคะ คือ สาม สอง สาม ถ้าวรรคไหนมีเก้าคำนะคะ ให้ใช้จังหวะการอ่าน สาม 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 รวมแล้วได้เก้านะคะ โดยนี่สังเกตตัวอย่างต่อไปนี้เลย ประทานโทษโปรดด้วยเถิดเข้าเถิดเจ้าขา ข้ามาหาพระร่วงผู้เป็นใหญ่ ตูข้านี้เป็นคนไทย มาไกลจากละโวธานี ทราบว่าพ่อเมืองของข้าเจ้า เข้ามาผนวดอยู่ที่นี่ ตูข้าจงรักภักดี หวังที่จะกราบพระบาทา แม้ว่าพระร่วงเธอปราณี บางทีจะรับไว้เป็นข้า ขอท่านจงได้เมตตา จงโปรดช่วยพาข้าไป นี่นะคะ จะมีการแบ่งวรรคให้นักเรียนดูด้วยนะ ให้นักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นโคลงสี่สุภาพของเรา ใช้จังหวะการอ่านนะคะ วรรคหน้าอ่านเป็น สองสาม หรือว่า สามสอง ก็ได้ ส่วนวรรคหลังนะคะจะเป็น สองสอง นะคะ สังเกตตัวอย่างได้เลย คุณแม่หนาหนักเพียง พสุธา คุณบิดร อุดอา กาดกว้าง คุณพี่พางสิขา เมรุมาตร คุณพระอาจารย์อ้าง อาจสู้สาคร นี่นะคะก็คือตัวอย่างทั้งหมดเลย เป็นตัวอย่างการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองของเรานะคะ อ่ะ วันนี้นะ มีเพียงเท่านี้ แต่ครูจะต้องสรุปความรู้ให้นักเรียนก่อนนะคะ สรุปความรู้ได้ว่าการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ ได้ถูกต้องตามลักษณะคำประพันธ์และอักขระวิธีนะคะ เราจะต้องรู้จักการเอื้อนเสียงแสดงอารมณ์ตามเนื้อหา จะทำให้บทร้อยกรองนั้นเกิดความไพเราะน่าฟังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนงานวันนี้จะเกี่ยวกับการอ่านทั้งหมดเลยนะคะ งานชิ้นแรกนะคะ คือหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง การบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะ จับคู่ผัดกันอ่าน อ่ะ คราวนี้นักเรียนไม่มีคู่ เพราะนักเรียนเรียนออนไลน์ ให้นักเรียนอ่านฝึกอ่านนะคะ อ่านทั้งสองแบบเลย หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วก็แบ่งจังหวะตามเครื่องหมายที่กำหนดเลยนะคะ อ่านตามที่กำหนดเลยนะคะ แล้วอ่านออกเสียงเป็นทำนอง แบ่งวรรคให้ถูกต้องนะคะ แล้วให้นักเรียนประเมินการอ่านของตนเอง อันนี้ไม่ต้องประเมินเพื่อนนะคะ เพราะว่านักเรียนเรียนออนไลน์ นักเรียนเรียนอยู่บ้านนะคะ ให้นักเรียนประเมินตนเองว่าอ่าน อ่า อ่านกรแบบใด ถ้านักเรียนอ่านแบบที่หนึ่ง นักเรียนก็เขียนมาว่าแบบที่หนึ่ง หรือว่าถ้านักเรียนอ่านแบบที่สอง ก็ใส่มาแบบที่สองนะคะ อ่านออกเสียงบทร้อยกรองได้ดีหรือไม่ นักเรียนประเมินตัวเองได้เลยนะคะว่าอ่านได้ดี ดีพอสมควร หรือว่ายังไม่ค่อยดี หรือว่าดีมากนะคะ ให้นักเรียนประเมินมาให้เรียบร้อย ข้อ หนึ่งจุดสาม นักเรียนพิจ-พิจารณาจากอะไรบ้าง อธิบายเป็นข้อๆ อาจจะอ่านแบ่งวรรค อ่า แบ่งวรรคตอนถูกต้อง อ่านได้คล่องไหม ทำนองในการอ่าน หรือว่าอ่านคำผิดอ่านคำถูกนะคะ อันนี้นักเรียนสามารถแบ่งมาเป็นข้อๆๆได้เลยนะ ต่อไปหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ให้นักเรียนร่วมกันกำหนดเกณฑ์ที่จะประเมินการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง นักเรียนสามารถกำหนดได้เลยว่าการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองเนี่ยจะต้องมีเกณฑ์อะไรบ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น การแบ่งจังหวะของบทร้อยกรอง ทำนองในการอ่าน ความคล่องแคล่วในการอ่านนะคะ ประมาณนี้ได้เลย ต่อไปข้อที่สามใหญ่ ให้นักเรียนพิจ- พิจารณาการอ่านของตนเองจากข้อหนึ่งว่ามีข้อบกพร่องในเรื่องใดบ้าง อ่า นักเรียนมีข้อบกพร่องในเรื่องใด ให้นักเรียนเขียนลงมา อาจจะยังอ่านไม่คล่อง อ่า หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่ายังใช้น้ำเสียงแสดงอารมณ์ได้ยังไม่ดีพอ ให้นักเรียนประเมินตัวเองแล้วก็ตอบคำถามมานะคะ ต่อมาข้อที่สี่ ให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองจากเรื่องพระอภัยมณีอีกครั้ง โดยปฏิบัติทีละตอน เรื่องพระอภัยมณีอยู่หน้าไหนคะ นักเรียนจำได้ไหม เรื่องพระโยคี อ่า เรื่องพระอภัยมณี ครูก็พูดผิด เรื่องพระอภัยมณีอยู่หน้าไหน พระอภัยมณีนะคะ ก็อยู่ที่หน้านี้เลยนะ ให้นักเรียนอ่านหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไอ้แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองเลยนะคะ แล้วให้นักเรียนสำรวจคำที่นักเรียนยังอ่านไม่ได้ หรือว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ให้นักเรียนลองเขียนมานะคะ ให้นักเรียนเขียนมาคำที่ตนเองที่คิดว่า อุ๊ย อ่านถูกไหมเนี่ย อะไรประมาณนี้ หนูอ่านถูกไหมคะ อะไรประมาณนี้ ให้นักเรียนเขียนลงมา คำไหนที่ตัวเองไม่มั่นใจในการออกเสียงนะคะ ให้นักเรียนเขียนมาในข้อที่ สี่จุดหนึ่ง ได้เลย ข้อ สี่จุดสอง จับใจความสำคัญจากบทร้อยกรองว่ามีสาระสำคัญอะไร นะ ให้นักเรียนอ่านเลยนะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สองเลย ว่าสาระสำคัญเนี่ยของบทร้อยกรองเนี่ย มันมีอะไร คือว่าเขาเล่าเรื่องอะไรให้นักเรียนฟัง แล้วนักเรียนเข้าใจยังไง ให้นักเรียนนำมาตอบข้อที่ สี่จุดสอง ได้เลยนะคะ ต่อมา ข้อที่ สี่จุดสาม พิจารณาหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาบทร้อยกรองและแบ่งวรรคในการอ่าน ขีดเครื่องหมายตามที่ตนเองอ่านนะคะ พอนักเรียนอ่านเนี่ย นักเรียนแบ่งวรรคตอนอย่างไร การแบ่งวรรคตอนเหมือนหน้านี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ขีดเป็นตัวสี อ่ะ คุณแม่หนาแล้วก็ขีดเนี่ยนะคะ หนักเพียงแล้วก็ขีดแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนแบ่งอย่างเมื่อกี้ แบ่งอย่างหน้าเมื่อกี้ โดยที่มาแบ่งคำประพันธ์หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ข้อที่ สี่จุดสาม นะคะ ให้นักเรียนแบ่งได้เลย ส่วน สี่จุดห้า นะคะ สี่ สี่จุดสี่ อ่ะ สี่จุดสี่ ขอให้นักเรียนข้ามนะคะ ไปทำ สี่จุดห้า ได้เลย สี่จุดห้า นะคะ การอ่านทำนองเสนาะของนักเรียนดีขึ้นกว่าครั้งแรกหรือไม่ดีขึ้น ถ้าดีขึ้นดีขึ้นในเรื่องอะไรบ้าง ถ้าตอบว่านักเรียนตอบว่าดีขึ้น อ่า ดีขึ้นในเรื่องของอะไร การแบ่งจังหวะถูก อ่า การแบ่งจังหวะ จังหวะการอ่านถูกต้องมากยิ่งขึ้น แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า ลองให้นักเรียนเขียนมา ประเมินตนเองนะคะ นักเรียน เพราะว่านักเรียนเรียนออนไลน์เนาะ นักเรียนไม่ได้ ไม่ได้เรียนอยู่ในห้องเรียนนะคะ นักเรียนจึงต้องประเมินตนเอง นะคะ อ่า ต่อมาอีกหนึ่งหน้า อันนี้เป็นสั้นๆลูก นักเรียนตอบคำถามเนี่ยที่มันมีหลายหน้าเนี่ยนะคะ ที่ครูให้นักเรียนหลายหน้าเนี่ย คือมันตอบคำถามสั้นๆเองนะลูก มันไม่ได้มีเยอะนะคะ ต่อมาหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองที่ดีมีวิธีการอ่านอย่างไร นักเรียนลองค้นคว้าแล้วเขียนลงในแผนภาพ อ่ะ ลองศึกษาหาดูว่าการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ นักเรียนจะต้องฝึกอ่านอย่างไร ซึ่งนักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้ที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกได้เลยนะคะ นะลูกนะ อ่า วันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ วิชาภาษาไทย ถ้านักเรียนมีหน้าไหนหรือว่าการบ้านข้อไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เช็คชื่อใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ พอนักเรียนทำงานเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมนะคะ ส่งงานในกลุ่มไลน์วิชาภาษาไทยด้วยนะคะ สรุปงานสรุปการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ มีอยู่ด้วยกันอยู่สี่หน้า นักเรียนอาจจะคิดว่าอู้มีตั้งสี่หน้า แต่สี่หน้านี้ไม่เยอะเลยนะคะ ตอบอย่างละนิดตอบอย่างละหน่อยเองนะคะ แล้วก็เป็นการอ่าน ส่วนใหญ่จะเป็นการอ่านนะ นักเรียนต้องฝึกอ่านนะคะ อ่านแล้วก็ประเมินการอ่านของตนเองลงไปได้เลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ ครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ